สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราสามสาวพาเพลิน
พาเพลินค่ะ สวัสดีค่ะมิกกี้ค่ะ
และจิกกล้องอย่างแรง
ค่ะวีวีค่ะ
สวัสดีค่ะสายป่าน
วันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอดินสอเขียนคิ้วของบ๊อบบี้บาวค่ะ คุณสมบัติของบ๊อบบี้บาวนะคะ ก็คือบ่งบอกใช้ถึงคุณภาพของสินค้าตัวนี้นะคะ เพื่อโปรโมทสินค้าค่ะ ให้ทุกคนสาวๆสวยๆใช้และเขียนคิ้วติดทนนานค่ะ เพื่อโน้มน้าวใจผู้ฟังนะคะ มีความมั่นใจในตัวสินค้านี้นะคะ ว่าติดทนนานจริงแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทดสอบดินสอเขียนคิ้วนี้นะคะ ดูค่ะ รูปทรงคิ้วเขาสวยอยู่แล้วนะคะ บ้างค่ะบ้างค่ะบ้างค่ะ นี่นะคะดินสอเขียนคิ้วของบ๊อบบี้บาวตัวนี้นะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้มค่ะ ให้เข้ากับสีผมนะคะ ดูตอนนี้กำลังมาแรงมาก ดูนะคะ คิ้วน้องก็เป็นคันศรเลยนะคะ เขียนเขียนนิดนึงนะคะ
คิ้วเป็นอันสอง
ดูเป๊ะไหมคะ ดูเป๊ะไหมคะ
ไปค่ะ
ดูค่ะ เห็นไหมคะ ติดทน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ล้างหน้าก็ไม่ออกค่ะ ดูค่ะ สวยไหมคะ
สกปรกนะ
ดินสอเขียนคิ้วนี้นะคะ
เขียนเขียนง่ายเนาะติดไม่เร็ว
จะให้ผู้ฟังหรือวัยรุ่นทุกคนนะคะ แบบใช้ดินสอเขียนคิ้วนี้ในวันทำงานไปเรียนอะไรเงี้ยได้หมดเลยค่ะ แล้วก็การ
แต่งหน้า
ดินการ ดินสอเขียนคิ้วนะคะ เพื่อที่จะให้แบบดูแบบหน้าวิงวิงอะค่ะ มีคิ้วที่ทรงสวยนะคะ ดูนะทุกคนก็เคยใช้ใช่ไหมคะจากยี่ห้อบ๊อบบี้บาวนี่เลิศสุดแล้วค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอ
เอาจบแล้วเหรอยังแต่งหน้าไม่เสร็จเลยอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวแต่งทีหลังได้ จบการนำเสนอของดินสอเขียนคิ้วของบ๊อบบี้บาวไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ